สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ผม lifelink นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเรามาแกะของใหม่กันนะครับ <laughs> พอดีว่าเพิ่งได้ Mechanical Keyboard ตัวใหม่มานะครับ จริงๆแล้วผมใช้ Mechanical มาตั้งนานแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็เคยใช้ Gaming Gear ที่ไม่ใช่ Mechanical นะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Mechanical นะครับ คือวันนี้เนี่ยจะได้มาเป็นเจ้าตัวนี้ นี่ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ก็คือเจ้า Razer Blackwidow V สาม นะครับผม อันนี้เป็นน่าจะเป็น Blackwidow ตัวล่าสุดเลยนะ เป็น Yellow Switch นะครับ จะเป็น Linear นะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วผมตะขิดตะขวงใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือมันไม่ใช่ Cherry คือมันเป็นตัวสวิตช์ของตัว Razer เองนะครับแต่แรกก็แบบ ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาโอเคอะลองเปิดใจลองดู จริงๆแล้วเนี่ยคีย์บอร์ด Mechanical เนี่ย ผมลองโพสต์ถามเพื่อนใน Facebook ดูนะครับว่าแบบเออตอนนี้ Razer เป็นยังไง คือคุณภาพมันดีหรือยังนะครับ ได้ feedback ประมาณว่าคือส่วนใหญ่จะบอกว่าให้ไปยี่ห้ออื่นเถอะนะ <laughs> แต่ผมก็เออเห็นบางคนเขาก็ใช้อยู่ได้นานนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบอืมไม่รู้ว่ายังไงอ่ะก็เลยแบบอืม อ่ะลองเองเลยแล้วกัน จริงๆแล้วเท้าความก่อนนิดนึง Mechanical เนี่ยจริงๆอ่ะไอตัวเก่าอ่ะ มัน มันเหมือนจะพังแล้วนะครับ ตัวเก่าจริงๆผมใช้นี่ ที ที Esport Neptune Elite นะครับ มันก็ยังอยู่ดีนะ กดได้ อันนี้เป็นเป็น Blue Switch นะครับ เป็นแบบ clicky เสียงจะดังๆหน่อย นี่เป็น Blue Switch ของ ที ที ซี นะครับ จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นแฟนคลับ ที ที Esport เลยเป็นแบบ เอฟ ซี เลยอ่ะนะ <laughs> เออ แล้วก็เลยทีแรกก็แอบแบบจะซื้อ ที ที เหมือนกันนะครับ แล้วเป็น Cherry ด้วยนะ แต่ว่า ปัญหาคือไอ้รุ่นที่ผมชอบเนี่ยมันแบบ ที่ราคามันพอๆกับไอ้เจ้า Black Widow นะครับ คือมันมันหาซื้อยากมาก แล้วร้านที่ผมเจอเขามีแค่ตัวเดียว แล้วผมก็เลยแบบกังวลว่าถ้าเกิดว่าได้มาแล้วเราดันซวยแบบเจอตัวที่มันมีปัญหาอะไรเงี้ย กลัวว่าตอนเคลมจะมีปัญหานะครับ ก็เลย งั้นไหนๆก็ไหนๆลองเปิดใจดู ลองเปลี่ยนยี่ห้อดูบ้างนะครับ ปกติผมใช้ โห ถ้าคีย์บอร์ด ผมตัวแรกผมรู้สึกจะเป็น Challenger Pro เออ Challenger แล้วก็หลังจากนั้นกูใช้อยู่นานมาก แล้วก็มาใช้ Mechanical Keyboard ตัวแรกก็คือ Poseidon C หรือหรือหรือ Poseidon Z นั่นเองนะครับ ตัวที่มีปัญหานั่นแหละฮะ ตัวที่ ตัวที่แบบว่าไม่ไม่ทนเอาซะเลยใช้ไม่ถึงปีก็ เอ่อคีย์ไปซะแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนั้นรู้สึกจะใช้คีย์ของ Kailh นะ เออ มันก็เลยแบบไม่คงทนนะครับ แล้วก็ก็ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็โอเคนะ มันก็พอได้อยู่นะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มาเจอเจ้าตัว Neptune Elite ตัวนี้แหละ เออ ที่มันเป็นแบบเปลี่ยนคีย์เป็น ที ที ซี แล้วก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่ แล้วหน้าตามันดีราคามันโอเคนะครับ ก็เลยจัดมา แล้ววันนี้ ทีแรกอ่ะผมอ่ะลังเลระหว่างไอ้เจ้าตัว Black Widow V สาม เนี่ยกับตัว ที ที เอ็กซ์ วัน อ่ะดูดูรูปแบบนี้ เออราคามันไล่ๆกันมากเลยห่างกันแบบ สองสามร้อย นะครับ อย่างที่บอกผมกังวลเรื่องประกันนะ <laughs> โอเค วันนี้ เรามาดูเจ้า ไอเจ้าตัว Blackwidow V สาม ตัวนี้กันเลยดีกว่านะฮะ มาดูรอบกล่องกันก่อนเนาะก็ก็เป็น Yellow เป็น Yellow Switch นะครับ Yellow Switch อ่า Razer Mechanical Switch อ่านั่นนะ Double Shot เอ บี เอส Keycap Ergonomic Wrist Rest นะครับ ก็คือมีเจ้าตัวที่พักข้อมือตรงนี้มาด้วย เออ มันโอ้ถ้าซื้อแยกก็หลายตังค์อยู่นะ ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็มีอันเนี้ยมีชื่อรุ่นนะ Razer Blackwidow V สาม ตึ๊ดๆอ่ะแล้วก็มี อาร์ จี บี Chroma อันเนี้ยคือเหมือนเป็นจุดจุดเด่นของเขาเลยนะครับ จุดเด่นของ Razer เลยก็คือเจ้าตัว Chroma นั่นเองนะครับ มาดูข้างหลังกันนะฮะ ข้างหลังมีอ่ะบอกเลย Razer Mechanical Switch ก็เป็นสี Yellow รุ่นนี้จะเป็น Housing แบบใสแล้วนะครับ ก็คือมันไม่ใช่แบบทึบๆ แล้วมีหลอด แอล อี ดี หลอดกลมๆ ติดอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้จะเป็นแบบใสๆ แล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นแถบๆ เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนะครับ นอกกล่องก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สีเขียวๆ ดำๆ สไตล์ Razer นะครับ จริงๆอ่ะ ผมอ่ะเคยซื้อ Razer แล้วตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ Mechanical นะครับ ผมจำรุ่นไม่ได้ Lycosa มั้ง เออ แล้วตอนนั้น คือตอนนั้นก็ยังใช้ Challenger อยู่นั่นแหละ แล้วแบบซื้อ Lycosa มาแล้ว ลองใช้อยู่แบบไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ ไม่ถูกใจผิวสัมผัสนะครับ ก็เลยขายไปนะครับ แล้วก็เลยเรียกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็น Razer ชิ้นแรกของผมเลยก็ได้นะฮะ จริงๆแล้วผมอะแฟน ที ที ผมใช้ ที ที มาตลอด ตั้งแต่แรกเลยอะตั้งแต่แบบโหแบบยุคแรกๆเลยอะผมนี่มีแทบทุกอย่าง ผมมีถุงมือของสำหรับเหมือนเป็นของสำหรับ player ของ ที ที ด้วยอะเออ มี dog tag มีคือของแรกผมมีผมมีหมดเลยที่เป็นโลโก้ Battle Dragon อะนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่า gaming gear เนี่ยมันมันพัฒนามาเยอะมากแล้วนะครับ ยี่ห้ออื่นมันก็ดี Razer Logitech SteelSeries Corsair อะไรอีกอะโอ้แบบยี่ห้อมันเยอะมาก ผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนใจตั้งแต่หูฟังแล้วจริงๆหูฟังผมก็ใช้ ที ที ตลอดตอนนี้ใช้ Logitech เป็นตัวหลักนะครับในการเล่นเกมนะ แล้ววันนี้ก็เป็นตัวที่สองที่เปลี่ยนยี่ห้อนะฮะมาใช้นอกเหนือจาก ที ที Esport นะครับ หรือว่าตอนนี้เขาจะมีอีกแบรนด์หนึ่งแยกออกมาเป็น ที ที Premium ที่ราคาก็พรีเมียมนะฮะแต่ว่าเอ่อตัววัสดุตัวของอะไรก็พรีเมียมตามชื่อเขานะครับ โอเคเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า นี่มันไม่ต้องใช้คัตเตอร์แล้วอ่ะไหนมาดึงพร้อมกัน ดึงดึง อ่ะ มันมี ตัว ใช้คัตเตอร์เถอะฮะ <laughs> มันแกะยากอ่ะเออมันยากอ่ะ มันจะได้แล้ว โอเค เรามาแกะกล่องกันนะปึ๊บ อ่ะ อันนี้เป็นด้านในนะครับ ด้านในของเจ้ากล่อง Razer รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะช่วงแบบ gaming gear ที่มาแรกๆเลยนะฮะคือแบบข้างในเนี่ยเป็นสีดำหมดเลย คือแบบข้างในเป็นสีดำแบบเท่ๆอ่ะ มีแบบอย่างเงี้ย มีเคลือบๆสีดำแบบเนี้ยแทบทุกยี่ห้อเลยมั้งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เขาจะเหมือนเป็นเทรนด์เนาะ ก็คือแบบรักโลกนะครับ ก็คือสามารถรีไซเคิลได้ จริงๆกล่องกระดาษมันรีไซเคิลได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แบบ เออทำให้เหมือนแบบให้รู้ว่าเนี่ยกล่องรีไซเคิลนะ เอออะไรอย่างนี้นะครับ ในกล่อง เริ่มต้น ก็จะมาด้วยกับนี่มันเป็นจาก ซี อี โอ เขาอะไรเงี้ยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ของเจ้าตัว Blackwidow V สาม แปลกใจนะทำไมผมผมแบบโพสต์ถามใน Facebook ทั้งๆที่คนใช้ Razer Mechanical เยอะมากนะ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีใครอยากให้ผมซื้อ Razer เท่าไหร่ ก็เลยแบบเออแปลกใจอยู่เหมือนกัน อ่ะ มาดูที่กล่องกันต่อนะครับ กล่องเนี่ย ตัว คีย์บอร์ดเนี่ยมีพลาสติกคลุมมาให้แบบนี้เลยนะ เออ ดูแบบดูเรียบร้อยดีนะ แล้วก็มีเป็นตัวกันกระแทกด้านข้างนะครับ นี่เป็นเป็นโฟมนะ มีสองข้างเลยนะครับ โอเค อ่ะ เราเปิดปุ๊บ เราเอาเจ้ากระดาษตรงนี้ออกมา แล้วเราก็ ดึงคีย์บอร์ดออกมาเลย อ่ะ อ๋อ คือไอตัวโฟมอะตรงปลายโฟมมันติดกับตัวกล่องโซนสีดำเมื่อกี้มันก็เลยดึงยาก อ่ะ ตัวสายเป็นสายถักนะ แล้วก็มีตัวรัด มีสายรัดมาให้นะครับ เป็นแบบโหก็เก็บมาโอเคนะ เรียบร้อยระดับหนึ่งนะครับ อืม อ่า แล้วก็มีนี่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 อยู่ข้างใต้นี่เลย เป็นที่พักข้อมือนะครับ อันนี้คือมันจะไม่ได้ติดกับคีย์บอร์ดนะ ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับ นี่ คือ แต่ถ้าจะใช้ก็แค่เอามาวางอ่ะ เอาเอาเอามาวางรองข้อมือเราได้เลยนะครับ ดีนะ จริงๆแล้วไอไอไอตัวตัวพักข้อมือเนี่ย ราคาถ้าซื้อแยกเองราคาก็ก็หลายตังค์อยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงจุดพิจารณาจุดที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเออไอตัวคีย์บอร์ดเนี้ยน่าซื้อก็คือไอฝารองเนี่ยนะครับ เชื่อไหมมันเป็นจุดเล็กๆที่แบบ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคีย์บอร์ดเลยอะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันให้มามันก็มันก็ดีนะ เวลาที่เราไม่ได้ใช้อะนะครับ แบบเราเราไม่ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เก็บไว้กันฝุ่นลงไปในเจ้าตัว keycap ได้ แล้วก็ นี่อันนี้เป็น form factor ของเขาก็คือเป็น full mechanical keyboard มีมี keypad ด้วย อันนี้เป็น yellow switch อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย นี่เป็น yellow switch อ่า เป็น yellow switch ซึ่งก็จะเป็นแบบ linear นะครับ ก็จะไม่ไม่ไม่ดังเหมือนพวก clicky อยู่แล้วอ่ะอ่ะให้ให้ฟังเอาเอาเข้าไปใกล้ๆไมค์นะ อันนี้ก็ ก็ ถือว่า สวยเลยนะ ตัวหน้า Surface นะครับ ถ้าดูรีวิวบางเจ้าอ่ะเขาจะบอกว่าเป็นพลาสติก จริงๆไม่ใช่นะ นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยตรงหน้า Surface มันเนี่ย ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นเลยว่าเป็นเป็นเส้นอลูมิเนียม เส้นหนึ่งอยู่อยู่บนด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างก็เป็นพลาสติกแบบเกรดดีเลยนะฮะ อันนี้เป็นตัวปรับขนาดนะ จะสามารถปรับได้ จากที่แบบเราอาจจะวางแบบอย่างนี้ไปเลยวางนอนเตี้ยๆไปเลยใช่ไหม แล้วเราสามารถปรับให้มันสูงขึ้นมาได้ หนึ่งระดับ สองระดับ อ่า สามารถมีแบบตรงกลางได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมมาไปลองไปลองกดเจ้าตัวสวิตช์ที่ร้านก็ถูกใจแหละ แต่คือตอนนั้นที่ที่ตัว demo มันไม่มีตัว Yellow Switch ให้ลอง มีแต่ตัว Green Switch นะครับ ผมก็โอเคไม่เป็นไร มันมีแค่แบบเหมือนเป็นตัว demo สี่ สี่ห้าปุ่มให้ลองกดปุ่มว่าสีเหลืองเป็นยังไง สีเขียวเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็ไปลองกดก็เสียงเงียบดีนะครับ เพราะว่าผมเบื่อ clicky แล้วอ่ะ clicky มันแบบ อื้อหือ เออนะ มันมันอย่างเงี้ย <laughs> ที่ผมว่าเท่เลยก็คือตรงเนี้ย ดูแบบ เออ ดูตรงนี้ดูดีนะ แล้วก็เป็นแบบ floating key นะครับ ก็คือเจ้าตัวแผงของเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยก็คือลอยขึ้นมาเหนือเหนือเหนือจากตัวพื้นผิวคีย์บอร์ดเลยนะครับ แต่จริงๆก็ ก็หนัก ก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เออ แล้วก็ จุดพิจารณาจุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือแป้นเนี่ยมีภาษาไทยจริง แต่ว่าไฟอ่ะไม่ได้ทะลุทั้งหมด เจ้าตัวคีย์เนี่ยคือแสงมันจะทะลุได้แค่พวกฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เออ ภาษาอังกฤษ basic ของคีย์บอร์ดอ่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนเขาแค่สกรีนเพิ่มลงไปอ่ะ อันเนี้ยคือจุดพิจารณาที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ใช้คีย์บอร์ดช่วงที่แบบอาจจะมืดหน่อยแล้วไฟอ่ะมันขึ้นมาจริง แต่มันมันไม่ได้ขึ้นมาจากตัวภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็จุดพิจารณาที่สองก็คือมันเป็น Razer Switch มันไม่ใช่ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ผมว่าจริงๆแล้ว feel ไม่ต่างกันหรอก แต่ว่าคือเหมือนอายุการใช้งานอ่ะ เหมือนเคยเห็น Cherry เคลมว่าถ้าเป็น Silver นะ จะเคลมว่าหลายร้อย เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปถึงร้อยล้านครั้งแล้วใช่ไหม แต่ของ Razer ก็จะ แปดสิบ ล้านครั้ง เอาจริง คือถ้ามันใช้ได้ถึงขนาดนั้นจริงๆอ่ะ ผมว่าอย่างต่ำๆต้องมี สามถึงห้า ปี ซึ่งถ้าใช้ได้ถึง ห้า ปีอ่ะ ผมว่าคีย์บอร์ดสำหรับคีย์บอร์ดตัวหนึ่งห้า ปีก็ไม่น้อยแล้วนะ อย่างเจ้าตัว Neptune Elite นี่ผมว่าก็น่าจะ น่าจะ สาม สี่ ห้า ปีแล้วเหมือนกันอ่ะ ก็คือนานแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ งองแงอะไร แต่ก่อนหน้านี้เหมือนน้องผมมันใช้แล้ว ทำน้ำหกใส่ มันก็เลยแบบมีความงองแง แต่ตอนนี้ ตอนนี้มันก็ไม่ได้ ตอนนี้มันก็ไม่ได้พังนะ จริงๆแล้วมันไม่ได้พังนะครับ อืม นี่แหละ ก็คือจะมาอวดคีย์บอร์ดใหม่ให้ดูกัน น่าจะได้เห็นภาพ insert กันแล้วนะว่าไฟมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วไฟมันมีหลายโหมดมากเลยอ่ะ ก็เลย โห ถ้าจะให้ดูนี่คงทั้งวันนะฮะ แล้วก็ อีก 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 อีกจุดเด่นหนึ่งที่มีคน แนะนำมาก็คือไอ้เจ้าตัว Razer Synapse อะไอ้ตัวซอฟต์แวร์ของเขาอะที่เอาไว้จูนทำไฟอะไรเงี้ยเออเห็นว่าเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ดีมากสำหรับคีย์บอร์ดนะครับผมก็เอาโอเคเอาเห็นเขาว่าดีก็ลองใช้ดูเออเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมได้เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้มาก็คือ อยากรู้อะว่ามันไม่ดีจริงๆเหรอเออก็เลยแบบจัดมาโอเควันนี้ก็หอมปากหอมคอกันกับการรีวิวคีย์บอร์ดเบื้องต้นผมบอกคงผมคงบอกตอนนี้ไม่ได้ว่าคีย์บอร์ดมันถึกมันทนไหมมันใช้งานได้นานแค่ไหนต้องแบบต้องผ่านไปสักครึ่งปีหรือปีนึงก่อนให้ผมได้ใช้แบบจริงๆจังๆนะครับแต่วันนี้ถ้าจากที่กดอ่ะ ผมประทับใจกับเสียงโอเคเสียงมันไม่แบบไม่ดังแต่ถามว่าดังไหมมันก็ปกติของการกดคีย์บอร์ดนะครับมันไม่ได้ดังอะไรมากมายไม่ได้มีเสียงคลิกแคกคลิกแคกอะไรนะครับโอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้รีวิวแบบละเอียดอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักเจ้าตัว Razer ตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับผมไลน์ลิงก์นะสำหรับคนที่ กำลังตัดสินใจซื้อ mechanical keyboard นะครับอย่าลืมไปลองกดเองที่ร้านดูก่อนซื้อนะครับวันนี้คลิปวันนี้ก็คงจะช่วยเลือกได้ไม่มากก็น้อย <laughs> นะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย